สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูสอนศิลปะของครูแน็กนะคะ วันนี้จะมาวาดรูปลูกตากันนะคะ หรือดวงตานั่นเอง ครูแน็กใช้ Procreate นะคะ วาดบน iPad แต่เด็กๆที่ดูอยู่สามารถวาดใส่กระดาษ โดยใช้ดินสอ เอช บี สอง บี หก บี อี อี หรือปากกาได้เลยนะคะ การวาดแบบ drawing คือการมองน้ำหนักขาวเทาดำ จะมีแค่น้ำหนักขาวเทาดำเท่านั้นนะคะ เราจะไม่มีโทนสี ฉะนั้นง่ายต่อการมองค่าน้ำหนักนะคะ ก่อนอื่นเส้นเป็นส่วนสำคัญในการวาดภาพค่ะ ดูก่อนว่าโครงของดวงตาเราเป็นรูปร่างรูปทรงอะไร แล้วก็ใช้เส้นร่างเข้าไปนะคะ อย่างภาพตัวอย่างจะเห็นเป็นหกเหลี่ยมนะคะ วางตำแหน่งหัวตาหางตา เรียนศิลปะต้องช่างสังเกตมองบ่อยๆ ห้ามคิดเองนะคะ เพราะอันนี้เป็นภาพเหมือนจริง เราต้องดูตัวอย่างจากของจริงนะคะอ่ะเสร็จแล้วค่อยๆเกลาเส้นนะคะ ดูทิศทางของเส้น ภาพตัวอย่างจะเห็นได้ว่าเส้นจะเป็นเส้นบางๆ ค่อนข้างสะอาด ห้ามใช้เทคนิคการถูนะคะ ในรูปนี้ให้ใช้เส้นบางๆ ทับซ้อนเท่านั้น ทับซ้อนจนเกิดค่าน้ำหนัก เส้นจากภาพตัวอย่างมีเส้นเฉียงธรรมดา เส้นโค้ง เส้นประสาน ค่อยๆระบายไปทีละชั้นนะคะ ตรงไหนเป็นส่วนประกายดวงตา ให้เว้นไว้เป็นสีขาวนะคะ เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ค่อยๆฝึกทำนะคะ บ๊ายบาย